สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับประจำวันที่ 12 กรกฎาคม 66 นะครับ ก็ก่อนไปรับชมแนวทางวันที่ 12 นะครับเรามาสรุปผลของวันที่ 10 กันก่อนนะครับ ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับที่ผมได้ให้แนวทางไว้นะครับ ผมให้เด่นไปที่ 1 และก็2นะครับฟันไปที่ 1 นะครับ ผลนะครับ8 2 4 9 8 นะครับก็เข้ามาที่ 2 หลัก 10 บนนะครับ ก็เข้าวิ่งรูด 2 หลัก 10 นะครับมาตัวรองนะครับตัวนี้ตัวชนไม่มานะครับ เจาะ 2 ตัว 3 ตัวนะครับก็พลาดไปนะครับยังไงก็ขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ คำนวณ เข้ามาที่ 8 หลักร้อยบนนะครับแล้วก็ 8 หลักหน่วยล่างนะครับแล้วก็เข้ามาที่ 4 หลักหน่วยบนนะครับ ก็มาทั้ง 2 ตัวนะครับทั้ง 8 และก็ 4 นะครับยกเว้นตัวที่ชนนะครับไม่มานะครับ ก็เด่น 2 ตัวนะครับมาคู่กับเด่น 3 ตัวนะครับมา 2 ตัวบนนะครับ ในเจาะ 2 ตัวนะครับตามสูตรคำนวณไม่มีนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าให้เพื่อนๆระวังนะครับระวัง เด่น 2 ตัวกับเด่น 3 ตัวมาเป็นคู่ 2 ตัวได้นะครับ ก็ สำหรับสูตรหลักนะครับก็ถือว่าได้วิ่งรูด2นะครับ บนนะครับแล้วก็เด่น3ตัวมา8แล้วก็4นะครับมาเด้งบนล่างนะครับ ก็ถือว่าแนวทางกลับมาเดินต่อนะครับ ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับ ผมคำนวณได้ที่9และก็3นะครับฟันไปที่9นะครับ ผลนะครับ8 2 4 9 8นะครับก็เข้ามาที่9หลัก10ล่างนะครับมาเป็นตัวเน้นตัวฟันที่ผมเน้นไว้ให้นะครับก็ มาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับแต่ชุดคู่จับวินนะครับไม่มานะครับเพราะว่า สูตรหลักนะครับมาที่หลัก10บนนะครับแล้วก็ สูตรใหม่มาที่หลัก10ล่างนะครับแยกกันมานะครับแต่ ถือว่ามาทั้ง2สูตรนะครับได้วิ่งรูดนะครับ ก็ยินดีกับเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับที่นำไปวิ่งรูดกันนะครับ แต่ก็พลาดเจาะ2ตัว3ตัวไปนะครับยังไง ต้องขออภัยเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะครับ ก็ถือว่าแนวทางกลับมาเดินต่อนะครับเริ่มนับ1ใหม่นะครับหลังจากที่เดินติดต่อกันมา 7-8 งวดติดนะครับก็มาหลุดไปในงวดที่วันที่7นะครับ ก็ในงวดที่10ก็ถือว่ากลับมาเดินต่อทั้ง2สูตรนะครับก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับในแนวทางวันที่12นะครับว่าจะเดินต่อเป็น2งวดติดต่อกันหรือเปล่านะครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับเด่น2ตัวนะครับผมคำนวณไปที่6และก็7นะครับ ฟันไปที่7นะครับ ชุดคู่6นะครับจะได้ที่ 60 61 62 63 และก็ 66 นะครับ ชุดคู่7นะครับจะได้ที่ 70 71 72 73 และก็ 76 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับคำนวณได้ที่ 371 476 และก็ 771 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับผมคำนวณได้ที่ 7 0 และก็ 3 นะครับ ก็ในส่วนของ สูตรคำนวณนะครับของเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ผมได้ทำคลิปนะครับลง ไว้ให้กับเพื่อนๆสมาชิกแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใด เข้าไปรับชมแล้วก็น่าจะทราบนะครับว่าเด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับ ของลาวพัฒนาวันที่ 12 คือคำนวณได้ 703 นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบแนวในการคำนวณนะครับก็ลองนำสูตร ไปคำนวณ ย้อนหลังดูได้นะครับว่า แนวทางนะครับ มันเดินดีหรือเปล่านะครับก็ผมใช้มา น่าจะหลายปีแล้วนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่เดินดีนะครับจึงนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เรามาต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรหลักกันเลยนะครับเจาะ2ตัวนะครับ สูตรฟันไปที่71นะครับและก็76ชุดคู่6นะครับก็จะ ได้ที่61และก็66นะครับ ชุด3ตัวนะครับ สูตรฟันไปที่371สำหรับเด่น2ตัวนะครับ6และก็7นะครับมาชนกับเด่น3ตัวนะครับมาชนกันที่7นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในแนวทางวันที่12นะครับส่วนตัวนะครับ ผมให้เน้นไปที่7นะครับวิ่งรูด7ครับเพราะว่ามาชนกับตัวเน้นตัวฟันด้วยนะครับ ส่วนตัวนะครับในหลายสูตรนะครับก็ชี้ไปที่7หลายสูตรเช่นเดียวกันนะครับแต่ก็ยังย้ำเช่นเดิมนะครับ ตัวรองนะครับอาจจะ ก็เด่น2ตัวนะครับมีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวนะครับตัวเน้นตัวฟันตัวชนนะครับอาจจะไม่มานะครับ ต้องย้ำกันเสมอนะครับว่าตัวเน้นตัวฟันนะครับเปอร์เซ็นต์อาจจะมีโอกาสมามากกว่าตัวรองนะครับแต่ ทุกอย่างมีโอกาสเป็นไปได้หมดนะครับตัวเน้น ตัวชนตัวฟันนะครับเหมือนแนวทางที่10นะครับชนกันที่1นะครับแต่มาตัวรองที่2นะครับ ก็ให้เพื่อนๆระวังตัวรองกันไว้ด้วยนะครับ6กับ7นะครับ ก็แต่ถ้าให้เลือกนะครับถ้าวิเคราะห์ตามสูตรคำนวณนะครับก็ให้เน้นไปที่7นะครับวิ่งรูด7รอง6นะครับ ชุดเจาะ2ตัวนะครับ ผมชอบตามสูตรฟันนะครับ71และก็76 2 ตัวนี้นะครับจะชอบมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็รองไปที่ 61 แล้วก็ 66 นะครับก็ย้ำเช่นเดิมนะครับ4ชุดหลักให้เพื่อนๆสมาชิกนำไปใช้ทั้ง4ชุดหลัก นะครับทั้ง4ชุดนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับ ค่อยมาเน้น ตัวที่เราชอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชุด3ตัวนะครับผมชอบตามสูตรฟันไว้เช่นเดียวกันนะครับ371นะครับ สำหรับเด่น3ตัวมา1-2ตัวนะครับก็ชอบตามสูตรที่ตัวที่ชนนะครับชนกันที่7นะครับ แล้วก็0กับ3นะครับในหลายสูตรนะครับก็มีชนนะครับยังไงให้เพื่อนๆระวังไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าให้รองนะครับตัวรองจาก7นะครับ ก็จะเป็น0นะครับ มีโอกาสมานะครับ ก็ย้ำกันอีกรอบสำหรับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ เน้นวิ่งรูด7รอง6นะครับ เจาะ2ตัวนะครับเน้นไปที่71 76นะครับรองไปที่61 66นะครับ แล้วก็ เน้น3ตัวนะครับ371นะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ ก็เน้นไปที่7ตัวเน้นตัวชนนะครับ ก็หวังว่าแนวทางนะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่2ติดต่อกันนะครับสำหรับลาวพัฒนาสูตรหลักนะครับ ต่อกันที่ลาวพัฒนาสูตรใหม่นะครับผมคำนวณในที่2และก็5นะครับฟันไปที่2นะครับ คู่3ตัว2ตัวเช่นเดิมนะครับนำเด่น2สูตรนะครับ6กับ7นะครับแล้วก็2กับ5นะครับมาจับวินกันเช่นเดิมนะครับก็จะได้ที่6 7 2นะครับ6 7 5 6 2 5 แล้วก็7 2 5นะครับ คู่2ตัวนะครับจะได้ที่6 2 7 2 6 5 7 5นะครับก็ได้4ชุดนะครับทั้ง3ตัว2ตัวนะครับ สำหรับชุดเน้นนะครับของชุดคู่จับวินนะครับในแนวทางวันที่12นะครับ ให้เน้นไปที่6 7 2นะครับ แล้วก็6 2 7 2นะครับ ให้3ชุดไว้ ให้ไว้3ชุดเช่นเดิมนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบตามสูตรฟันไว้ให้นะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ สำหรับ2และก็5นะครับ ส่วนตัวนะครับผมชอบไปที่2นะครับ ตามในสูตรย่อยนะครับจะติดที่2มากกว่า5นะครับ ก็ ย้ำเช่นเดิมนะครับ ตัวเน้นตัวฟันนะครับตัว2อาจจะไม่มานะครับอาจจะมาตัวรอง5นะครับมีโอกาสเป็นไปได้นะครับเช่นเดิมนะครับ แต่ส่วนตัวถ้าให้ผมเลือกตัวใดตัวหนึ่งนะครับผมเลือกไปที่2รอง5นะครับ แล้วก็ชุด3ตัว2ตัวก็เช่นเดิมนะครับก็เน้นตามสูตรฟันไว้เช่นเดิมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับชอบตัวที่สูตรไม่ได้ฟันไว้ให้นะครับอาจจะชอบ6575ก็นำไปพิจารณาได้นะครับ ก็หวังว่านะครับแนวทางทั้ง2สูตรนะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่2นะครับแล้วก็ขอให้มาเป็นชุดคู่จับวินนะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ6272นะครับจะมีอยู่ในชุด2ตัวของสูตรหลักด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของชุดคู่จับวินนะครับในแนวทางที่2นะครับก็มีโอกาสที่จะมาคู่กันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ลาวพัฒนาทั้ง2สูตรนะครับทั้งสูตรหลักสูตรใหม่นะครับผมก็สรุปให้ครบถ้วนเช่นเดิมนะครับ ก็พยายามนะครับ วิเคราะห์แล้วก็ สรุปมาให้เพื่อนๆนะครับ ทั้ง2สูตรนะครับก็ หวังว่านะครับแนวทางนะครับ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกแล้วกันนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมวิเคราะห์ตามแนวทางนะครับแต่ผลจะออกอะไรนะครับอันนี้ ไม่มีใครทราบได้นะครับก็ ผิดถูกนะครับยังไงก็ ขอไปเพื่อนๆสมาชิกไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเช่นเดิมนะครับที่เข้ามารับชมแนวทางตั้งแต่ ดู เข้ามาเป็นกำลังใจนะครับดูตั้งแต่ เริ่มคลิปจนจบคลิปนะครับยังไงก็ ฝากขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับยังไงก็ ถ้าแนวทางนะครับเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตาม คลิปไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เช่นเดิมนะครับ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับปังๆเฮงๆรวยๆนะครับกับแนวทางของลาวพัฒนาประจำวันที่ 12 เดือน 7 66 กันทุกคนเช่นเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ ไว้พบกันใหม่ ในคลิป ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ